สวัสดีค่ะ นี่อยู่ที่ร้านอาหารจีนนะคะหม้อไฟ เฉิงชงจิ้งเกาเก้า24 ชั่วโมงนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่แถวรัชดาห้วยขวางตรงข้ามโรงแรมสวิสโฮเทลนะคะ เพื่อนๆก็ขับมาทางรัชดา เข้าเส้
เลยเอมเมอรัล
นรัชดาห้วยขวาง แล้วก็เลยเอมเมอรัลมาหน่อย ก็ถึงละ มีที่จอดรถสะดวกสบายมากนะคะ นี่เรามาลองชิมกันว่ามันจะเด็ดดวงขนาดไหนนะคะ ตามมันค่ะ นี่เขาลองเข้ามานั่งในร้านนะคะ เป็นนั่งโต๊ะก็ค่อนข้าง ร้านจะค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วรู้สึกจะมี2ชั้นนะคะ แล้วก็ เขาเอาออเดิร์ฟมาให้ เนาะอันนี้มีเสิร์ฟ สับปะรดกับแตงโม นี้ให้กินฟรีนะคะเป็นออเดิร์ฟ
น่า หนูจะบอกว่าตรงหน้าร้านน่ะมันมีรูปปั้นด้วยพอใกล้จบคลิปแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
เร็วจัง
โอเค นี้สั่งอาหารบนแท็บเล็ตนะคะ ก็จะเป็นภาษาจีนแต่ว่าในนี้มันก็จะมีกำกับเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ของก็น้ำซุปก็เราเลือกแบบเป็น4ช่อง แล้วก็พวกเนื้อสัตว์ก็จะมีลูกชิ้น มีแบบขนาดเล็กขนาดใหญ่
ถ้าเกิดเป็นศูนย์เนี่ยจะเป็นสัตว์มีให้เลือกว่าเล็กหรือใหญ่
แล้วก็มี
พวกเนื้อ
เป็นเนื้อก็จะมีเนื้อพวกเนื้อลายเนื้อน่องสะโพกหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดคนใส่เนื้อนี่ก็
ก็คงเพลง
น่าจะชอบเลย แล้วก็มีพวกเนื้อหมู เนื้อแกะ เนื้อกบ มีหมดเลย
แล้วก็นี้จะเป็นพวกผัก
นะคะแล้วก็เป็นพวกผัก
พวกเห็ดพวกเส้นอะไรพวกเนี้ยจะมีอยู่ตรงนี้
ค่ะ กับ
โอ้โหมาเร็วจัง
โอ้มีเกี๊ยวด้วยนะคะ แล้วก็เห็นเขาเลยคอมเมนต์นะว่าตัวขนมไข่นกกระทาทอดเนี่ยอร่อยก็เลยสั่งมาด้วย แล้วก็มีหมั่นโถนะคะที่เพื่อนๆน่ะไม่น่าจะพลาดด้วย
อืม
อันนี้เห็นเขาบอกหมูทอดกับไก่ทอดเกาหลีก็อร่อย
พ่อเห็นพ่อเมื่อกี้
เยอะไปหมดเลย ค่ะ แล้วก็มีน้ำ
พ่อบอกว่ามาเร็วมาก
สั่งไม่ยากค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณแค่เอามีชานมไข่มุกด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องมาลอง
เป็นใครอยากกิน
นะคะ ระหว่างรอเนี่ยเขาก็มีอาหารขนมมาให้ระหว่างเรารออาหาร นะคะ เป็นอะไรเนี่ยขนม
ผลไม้รวม
ผลไม้รวมนี่หยอดให้ดู ผลไม้รวมแล้วรสชาติ อร่อยมากเลย อร่อย หอมๆเป็นตัวสับปะรดกับ อะไรนะแตงโมสับ
แตงโม แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม
น้ำ ใส่น้ำเชื่อมเอา
<laughs>
อร่อย อ๋อแล้วก็พอสั่งไปเมื่อกี้เนี้ยสั่งไปเมื่อกี้เองอ่ะ นี่อาหารมาลงแล้วนะคะ มาลงแล้ว นี่น้ำซุปของเราสิ
มันลง
มุมน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวเราต้องมาผสมน้ำจิ้มเอง รู้สึกว่าจะมีอะไรเนี่ยพวกยำอะไรอะ ยำรากบัวหรือปะ
อืม
แล้วก็ยำผักหรือว่า เดี๋ยวมาดูมุมน้ำจิ้มก่อน
เครื่อง
นาดาเล่นอะไรลูก
ปรุงรสก็มีนะ
นี่น้ำจิ้ม อันนี้ เราต้องมาผสมน้ำจิ้มเองนะคะ อันนี้สั่งไอ้นี่มานะคะขนมไข่นกกระทาของร้านนี้
ตอนนี้พ่อกำลังเอาซุปให้หนูอยู่ หนูได้ข้าวแล้วเป็นบะหมี่อ่ะ
เดี๋ยวแม่มาชิมก่อนว่ามันอร่อย
ขอดูไส้หน่อยได้ไหม แม่โชว์ไส้ให้ผู้ชมดูหน่อย ไส้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นไส้น่าจะมันม่วง
ฮะ มันม่วง
อร่อย
มี อร่อยเหรอ
กรอบนอกนุ่มใน เอาไหม แต่มันไม่เหนียวหนึบนะ มันจะไม่เหมือนไข่นกกระทาที่ของบ้านเราอ่ะ
มันนุ่มๆใช่ไหมมันนุ่มๆ
มันจะแบบว่าคือข้างในก็คือ เละไปเลยอ่ะ นิ่มๆไปเลยแต่ข้างนอกอ่ะกรอบ เพราะว่าไข่นกกระทาบ้านเราอร่อยกว่า
อันนี้บะหมี่ของหนู นี่คือเมนูตอนนี่คือเมนูของหนูหนูเอาน้ำซุปที่พ่อตักให้มาราดแล้วมันมีเห็ดด้วยแต่ว่าหนูกินไปแล้วอ่ะ ตอนแรกมันก็ร้อนๆนะ หนูขอชิมนี้ก่อน
อันนี้อร่อย ได้อย่างนี้ ได้แล้วมั้งมันไม่หนาวเลยเหรอ เอาน้ำอะไร
เอาซุปกระดูกหมู
อร่อยดีเนาะ
นี่ใช่ไหม
อร่อยใช่ไหมลูกน้ำซุปอะอร่อยไหมลองซดสิของหนูเป็นน้ำซุปอะไรคะ
น้ำซุปเห็ดค่ะ อร่อยนะ แต่ก็ร้อนเนี่ย หนูกินเห็ดอันนี้ดีกว่า นี่มาเป็นช่อเลย มาเป็นช่อเลยอ้าย
อร่อย
เมื่อไหร่จะได้โชว์เนี่ย
นี่มันนานไปนะเนี่ย
โอเคนี่เห็ดนะ แม่ดูสิเห็ด เล็กๆ
มีน้องอยู่ในกล้องด้วย
ใช่
<laughs>
พอแค่นี้
พอละ
บ๊ายบายเดี๋ยว
อืม
อันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคนะลูกชิ้นอร่อยดี
ลูกชิ้นนะคืออันนี้เราสั่งลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นอะไรอะไรสักอย่าง
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมูมั้ง
ลูกชิ้นอะไรสักอย่าง แล้วก็ต้มด้วยซุปหม่าล่าซึ่งแบบว่ามันเข้าเนื้อมาแล้วนี่เราก็จิ้มด้วยน้ำมันด้วยน้ำจิ้มที่เราผสมเองนะคะ เยี่ยม
อร่อย
นี่ไม่ได้กินข้าวเลยอ๋อสั่งเส้นหมี่อะไรนะเขาเรียกหมี่อะไรนะ
มีสด บะหมี่สด
หมี่สดเส้นมันจะแบบว่าหนึบๆเนี้ย
คล้ายๆกับบะหมี่กังฟูของ ไหที่เราคล้ายๆกัน
ดีที่กินมาทั้งหมดเนี่ย ไทยตีเรามันจะรสชาติแบบว่านัวๆอันนี้ก็นัวเหมือนกันนะก็อร่อยแต่ว่าแต่รู้สึกจัดจ้านตามสไตล์ของอาหารของ
เสฉวน
จีนเสฉวนที่จะมีรสชาติเผ็ดแต่ร้านเนี้ยก็คือน้ำซุปมันสามารถกินได้แต่ว่าของตัวส่วนตัวนี่ก็คืออาจจะไม่ได้แบบว่าซดเพียวๆไงต้องเอาน้ำซุปกระดูกหมูผสมกับไอตัวหม่าล่าเนี่ยถึงจะกินได้ แล้วก็ต้มเนื้อด้วยต้มพวกเนื้อสัตว์เนี่ยด้วย
หม่าล่า
หม่าล่ามันจะเข้าเนื้อพอเข้าเนื้อเสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อเนี่ยไปจิ้มกับน้ำจิ้มที่เราผสมเนี่ยน้ำจิ้มที่ผสมเนี่ยเราใช้น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็ผสมน้ำมันงา แล้วก็ใส่อะไรนะซอสเนื้อซอสอะไรพวกเนี้ยผสมมันออกมามั่วๆนะแต่ก็อร่อย
<laughs>
อร่อย ค่อน
ไม่เลวไม่เลว
ข้างดีเลยล่ะ เดี๋ยวชิมให้ดู
แม่ผ้ากันเปื้อนมันดีจริงๆเนาะ